สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับผมจะทำถังขยะพกพา ด้วยถังน้ำพลาสติกห้าลิตรนะครับ เวลาเราไปไหนเราก็ได้มีถังขยะทิ้งในรถครับ ขั้นตอนการทำแล้วนะครับ เราก็เอาคัตเตอร์ตัดไปที่ถัง ถังน้ำห้าลิตรเราเลย ตอนตัดระวังความคมคัตเตอร์ด้วยนะครับ เราตัดไม่ต้องขาดออกหมดนะครับเราตัดให้เหลือไว้ เราตัดให้เหลือไว้แบบนี้นะครับ พอเราตัดเหลือไว้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็เอาถุงพลาสติกเรามาใส่ ที่ถังขยะเราได้เลยนะครับ เราเอาถุงพลาสติกใส่เข้าไปที่ถังขยะเราแบบนี้ ทีนี้เราก็มี ถังขยะพกพาเอาไว้ทิ้งขยะในรถเราได้เลยครับพอเราทิ้งขยะลงไปเสร็จ แล้วก็ปิดฝาครับ เวลาเราจะพกไปด้วยเราก็ถือไปครับ แล้วก็ไปไว้ที่รถเรา เท่านี้ เราก็ได้ถังขยะแบบเก๋ๆเอาไว้ในรถเราแล้วครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ